หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
ร่วมมือรวมใจลงแขกกันไปยิ่งใหญ่ไพศาลจริงใจในการทำงานจริงใจในการทำงานสนุกสนานเบิกบานเริงรื่นน้ำใจเราชื่นหยิบยื่นให้กันน้ำใจเราชื่นหยิบยื่นให้กันรวมพลังกันไว้ร่วมน้ำใจลงแขกกันมวลขอเชิญชวนหมู่ญาติพี่น้องดำรงไว้อย่าสิลืมลงแขกอย่าให้หายไป ลงแขกอย่าให้หายไปจากบ้านเมืองไทยของเก่ามานานวัฒนธรรมโบราณวัฒนธรรมโบราณร่วมกันสืบสานรักษาเอาไว้ลงแขกรวมใจพี่น้องบ้านเฮาลงแขกรวมใจพี่น้องบ้านเฮา อย่ามัวหลงเพลินเห็นแก่เงินค่าจ้างรางวัล น้องพี่ขาดความสัมพันธ์ น้องพี่ขาดความสัมพันธ์หันหลังให้กันพึ่งพาไม่ได้ยิ่งนานวันไปหนี้สินรุงรังยิ่งนานวันไปหนี้สินรุงรังฝากความหวัง
สวัสดีครับเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์
เอาไว้ เฮาชาวไทยกับ
ชัชวาล ท้าวอุด สวนป่านาบุญหก ฮิวสตัน เท็กซัส สหรัฐอเมริกา การเข้าค่ายออนไลน์ครั้งแรกที่ผ่านมานะครับ จากประสบการณ์ที่ ได้เห็น คือได้เห็นแน่ๆ คือความสามัคคีของหมู่คณะเราจิตอาสาทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะทีมสื่อนะฮะ ที่ได้พยายามรังสรรค์ การเข้าค่ายออนไลน์ บางทีอาจจะขลุกขลักละเห็นแล้วนะครับว่าขลุกขลัก แต่เราก็ได้พยายามทุกส่วน นะฮะ อันนี้ได้เห็นประจักษ์ว่าความสามัคคีของเราที่เกิดขึ้นมันชัดเจนนะฮะ แล้วสิ่งที่เราจะได้ต่อไปคือถือเป็นก้าวสำก้าวสำคัญนะฮะ ที่ท่านอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนได้ ดำริให้มีการเข้าค่ายออนไลน์ในครั้งนี้ในช่วงระหว่างวิกฤตเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่มีโอกาสนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดที่เกิดขึ้น นะทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะฮะในสิ่งที่เป็นก้าวสำคัญซึ่งในอนาคตเนี่ยนี่คือการเริ่มต้น ทำให้เราได้เผยแพร่แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณ สวนป่านาบุญทุกท่านนะทุกค่ายนะฮะที่มีส่วนร่วมและหวังว่าเราได้ร่วมกัน ต่อไปนะครับ
เจริญธรรมค่ะ ออนก็อยากจะ เล่าสภาวะที่ได้จากการทำค่ายออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ การได้มาบำเพ็ญในครั้งนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสพวกเราได้บำเพ็ญนะคะ แล้วก็เมื่อได้มาบำเพ็ญออนก็ได้สภาวะตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานก็คือสภาวะที่ เห็นความยึดดี ถือดีของเรานะคะในการที่จะทำให้งานออกมาดีเวลาทำคลิปก็ทำหลายครั้งหลายเทคเพื่อที่จะให้คลิปออกมาดีเนี่ยค่ะเราก็เลยเห็นว่าเอออันนี้มันเป็นตัวยึดดีของเรานี่เรากลัวเรากลัวว่าคลิปที่เราออกไปมันจะไม่ดีพอเพื่อน เขาจะไม่ชื่นชมเนี่ยเรากำลังติดตัวยึดดีตัวโลกธรรมอะไรอยู่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดพอเราทำตั้งใจทำที่ดีที่สุดแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะส่งคลิปให้เพื่อนได้โดยที่เราไม่กลัวแล้วเราก็วางอัตตาของเราค่ะเราไม่กลัวว่าเพื่อนจะติชมอะไรยังไงนะคะเราก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะ ค่ะ
ความเสียสละความสามัคคีของพี่น้องเนี่ยประทับใจมาก ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเอ่อ อะไรอะอดทนนะ ความตั้งใจความมุ่งมั่นของพี่น้องนี่คือคือสุดยอดอะเห็นแล้วประทับใจประทับใจมากเลย ก็เห็นกิเลสตัวเองนะ ระหว่างถ่ายคลิปนี่โอ้โห มันมีโลกธรรมน่ะ มันมีแบบว่า โอ้ยฉันอยากจะอวดกังหันสวยๆอะไรก็ลงทุนไปปั่นจักรยานไปถึงนู่นเลยนะคะ ไปถึงกังกังหัน เอ่อแล้วก็ไปไปถ่ายเนี่ย คนเขาก็มาเล่นน้ำกันเต็มเลย เราก็ตั้งคลิปถ่าย แล้วพอมาเปิดดูคลิป ไอ้ย่าพุงโตเบ้อเร่อเลย เธอจะเอาพุงโตๆนี้ไปให้เขาดูเหรอ คนเขากำลังชื่นชมเธอนะว่าเธอลดหุ่นได้อะไรพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์เขาก็ชื่นชมอะเนาะ อุ้ยจอมลดหุ่นได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มันมันก็มีกิเลสตัวตัวโลกธรรมเนี่ยมาปรากฏให้เห็นว่าโอ้เรายังติดยึดอยู่เนาะกับคำชื่นชมค่ะ เห็นความอ่อนน้อมของพี่น้องฝั่งเยอรมันนะความเอ่อความสามัคคีของพี่น้องฝั่งเยอรมันก็ชื่นชมอะค่ะรู้สึกชื่นชม เห็นความเสียสละอดทนของ เอ่อพี่จุกของสุก็ชื่นชมว่าเออเนาะเขาเสียสละจริงๆตั้งใจจริงๆนี่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะทำแบบเขาได้ไหมโอ้โหแบบว่าทุ่มเทกันสุดขั้วหัวใจเลยนะคะทุ่มทั้งกายทุ่มทั้งใจทั้งสุขภาพทั้งเวลา ก็บอกเออ ดีจริงๆ ถ้าเราถ้าเราทำแบบนี้บ้างเนี่ยเราคงทำได้ไม่เท่าเขาก็รู้สึก อนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วยร่วมยินดีกับเขาไปด้วยนะคะ
จากสภาวะธรรมที่บัติได้จากการจัดค่ายในครั้งนี้ก็คือ การที่เราได้ ลด ความชอบชังของเราค่ะ คือแบบนี้เป็นคนที่ไม่ชอบเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มาก แต่จากการที่เห็นความเพียรของน้องและหลายๆท่านที่ได้บำเพ็ญ แล้วก็เลยมีความคิดว่าตัวเองคนจะลดอาการไม่ชอบของตัวเองลงบ้างก็เลยอยากบำเพ็ญกับร่วมกับน้องๆ
ลงด้วยกัน
ด้วยการที่เรียนรู้ และใช้วิธีการของอิเล็กทรอนิกส์ เข้าโปรแกรม ถึงแม้ว่าจะไม่ ถนัดแต่ว่าก็เปลี่ยนจากความไม่ชอบให้เป็นชอบในขณะที่เรียนรู้ ทั้งที่ใจลึกๆมันก็ยังขัดอยู่อะค่ะ ก็คือโอ๊ยเราไม่ชอบเลยไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราเรียนรู้ไปแล้วได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่เลยอะเราเบิกบานเราสามารถทำได้ แต่อันนี้ก็คือประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งของแบบที่แบบ พอใจมากคือน้องๆได้ช่วยให้เราพ้นทุกข์จากการที่เราเปลี่ยนจากความไม่ชอบให้เป็นชอบและเบิกบานได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็อยากจะมาขอแบ่งปันความประทับใจแล้วก็ความลำบากใจของตัวเองค่ะ ความลำบากใจที่เกิดขึ้นก็คือตัวเองไม่เคยใช้โทรศัพท์มือถือในการอัดคลิปวิดีโอ ไม่เคยเข้าโปรแกรม Zoom ก็เลยมีความอัดใจอึดอัดใจแล้วก็กังวลเล็กน้อย แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ได้รับคำแนะนำจากพี่น้องหลาย ๆ ท่านว่าควรจะทำอะไรยังไง อุปสรรคก็เป็นเหมือนประสบการณ์ให้เราเรียนรู้อย่างสนุกสนานค่ะ ส่วนความประทับใจก็คือ ถึงแม้ว่าช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้เราจะไม่ได้เจอกัน แต่เราก็ได้เจอกันทางออนไลน์ ได้เห็นพี่น้องรู้จักพี่น้อง แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้การใช้ซูม ถึงแม้ว่าพี่น้องบางท่านก็อาจจะมีความยากลำบากในการเข้าในการใช้บ้าง ก็ทำให้เรารู้ว่า โอ้ เราจะต้องมีความใจเย็น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี พวกเราสามารถทำคลิปวิดีโอการจัดค่ายออนไลน์ ผ่านไปได้ด้วยความสำเร็จ ต้องจะต้องบอกว่าขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ และเราจะร่วมมือกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ชื่อสุนีตาโมนิเซอร์ค่ะ อยู่ประเทศออสเตรียนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงสภาวะธรรม หรือว่าความประทับใจนะคะ จากพี่ๆเห็นที่ได้เห็นพี่ๆจิตอาสานะคะ เอาภาระหรือว่า บำเพ็ญบุญอย่างหนักแน่นนะคะ ก็คือเห็นพี่น้องได้อัด พี่ๆจิตอาสาได้ทำคลิปหรือว่าตัดต่อคลิปเนี่ยค่ะ ข้ามวันข้ามคืน สามวันสองวันสามวันโดยที่ไม่ได้หลับได้นอนหรือว่าไม่ได้อาบน้ำหรือว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองนะคะ จนถึงขั้นที่ตัวเองไม่สบายนะคะแต่ว่าแต่ว่าจิตใจเห็นเลยค่ะว่าจิตใจของพี่น้องหรือว่าพลังของหมู่กลุ่มนะคะหมู่มิตรดีหรือว่าของครูบาอาจารย์ที่ท่านให้มาเนี่ยค่ะเห็นเลยค่ะว่าโอ้โห มีมีพลังมากมายเลยค่ะทั้งที่ไม่สบายก็ยังลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อสู้มาทำงานในสิ่งนี้สำเร็จออกไปได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วเพื่อที่จะให้พี่น้อง ข้างนอกอะไรได้เรียนรู้นะคะยาเก้าเม็ดของเราหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตของแพทย์วิถีธรรมเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มีมีความภูมิใจค่ะที่ตัวเองได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ร่วมในใน ในในในครั้งนี้ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วก็สภาวะของตัวเองที่ได้ก็คือเห็นนะคะในการอัดคลิปเนี่ยค่ะว่า ตัวเองมีความ ยึดดีถือดีอยู่ค่ะอยากจะได้คลิปออกมาเร็วๆแล้วก็อยากจะได้คลิปที่ดีที่สุดตามที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็อัดจนคลิปมันเต็มแล้วก็ไปลบใหม่แล้วก็อัดใหม่อีกอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เห็นเลยค่ะความยึดดีของตัวเองเนี่ยยังล้างไม่หมดนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พี่น้องทุกท่านนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ชื่อพรจากเยอรมนีค่ะ วันนี้จะมาขอแบ่งปันสภาวธรรมที่ได้จากการจัดค่ายออนไลน์ มีความเป็นกันเองกับพี่น้องมากขึ้น จากที่เราไม่เคยคบคุ้นกับพี่น้องนะคะ เคยได้ยินแต่ชื่อ แต่การจัดค่ายออนไลน์ครั้งแรกเนี่ยทำให้เราคบคุ้นแล้วก็สนิทสนมกับพี่น้องเรามากขึ้น เราก็ได้ร่วมงานแล้วก็ทำงานกับหมู่มิตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆแต่เราก็สามารถที่จะ พูดคุยกันทางไลน์ทางซูม แล้วก็ทำคลิปผ่านทางซูมได้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้เห็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องนะคะ เรามีอาจารย์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ครูดินครูแอลนะคะ ได้มาเป็นที่ปรึกษาให้พวกเรา แล้วก็ยิ่งมีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ การจัดค่ายออนไลน์ครั้งนี้นะคะ ครั้งแรกก็คือก็มีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่พวกเราก็ ถือว่ามันก็เป็นประสบการณ์นะคะ ให้เราได้เรียนรู้ เพราะเราก็ไม่เคยที่จะ จัดค่ายอย่างนี้มาก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามค่ายออนไลน์เรา
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ แบมมุกแสงธรรมจากเยอรมนีค่ะ ขอแบ่งปันสภาวธรรมในการจัดค่ายออนไลน์นะคะ มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทำให้เราได้พัฒนาการใช้เทคโนโลยี ซึ่งไม่เคยได้คิดที่จะมาใช้คอมพิวเตอร์เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ก็ได้นำมาใช้เปิดปิดประสบความสำเร็จก้าวผ่านความกลัวต่อเครื่อง เครื่องมือเทคโนโลยีนะคะ เปิดปิดคอมเป็นเข้าซูมเป็น แล้วก็เข้าไลน์ในเข้าไลน์ในคอมพิวเตอร์เป็น ก็ประทับใจตัวเองที่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็การจัดค่ายออนไลน์เนี่ยทำให้เราได้คบคุ้นกับ พี่ๆทั่วโลกเลยนะคะทั้งเมืองไทยอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปออสเตรเลีย นะคะทำให้เกิดความอบอุ่นแล้วก็มีพลังมากๆเลยค่ะแม้ว่าจะมีเวลาซึ่งมันก็บริหารกับครอบครัวแล้วก็การงานทำให้เรามีความ มีสติที่จะบริหารเวลาได้เนี่ยให้ได้รวดเร็วนะคะแล้วก็มีกำลังใจมากๆเลยค่ะที่จะทำค่ายออนไลน์ครั้งต่อๆไปค่ะสาธุค่ะ
คือสำหรับน้องนะคะพี่จุกยินดีมากที่ได้ร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องนะคะ แล้วรู้สึกดีมากๆที่ได้ได้ ได้ร่วมบำเพ็ญได้ร่วมทำทำแบบว่าได้ได้บำเพ็ญความสามารถที่ตัวเองมีอะค่ะ ก็มีความรู้สึกยินดีมากค่ะ ไม่ไม่มีความอึดอัดใดๆเลยค่ะพี่สุแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านที่ได้ได้ได้เสียสละนะคะ ร่วมร่วมบำเพ็ญกันจนจนทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์บ้างพร่องบ้าง แต่พวกเราก็ยินดีค่ะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวิบากได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วนะสำหรับหมู่บ้านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ พวกเราได้สภาวะอย่างนี้เหมือนกัน ได้เหมือนกันหมดเลย พวกเราแบบว่า ถ้าหมู่ว่าไงเราตามค่ะเราตามอย่างเดียว ตามหมู่ไม่มีผิดค่ะ มีแต่เจริญค่ะ
พูดอย่างนี้ก็เข้าไปอีกนะ
เข้าไปอีก
ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินได้ยิน
แซวนะเพื่อนถีบมา ก็ มันมีความสุขเนาะ เอ่ออันดับแรกเลยก็ ค่ะขอบขอบพระคุณ เอ่อทั้งน้องสุแล้วก็พี่จุกนะคะ ที่เสียสละบำเพ็ญในการทำสื่อซึ่ง เรารู้ว่าพวกเราส่งกำลังใจให้เลยนะคะเพราะว่าเรารู้ว่างานสื่อเป็นงานที่ ก็คือโอเวอร์โหลดกว่ากว่างานอย่างอื่นซึ่ง มันเป็นพลังใจมากเลยที่เห็นพี่ทั้งทั้งน้องสุแล้วก็พี่จุกทำ คือพวกเราไม่ได้มีความสามารถตรงนั้นเนาะเราก็เราตามทำอะไรเราก็เต็มใจ แล้วก็เป็นเป็นพลังที่ว่าเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราที่เห็นพี่จุก ทุ่มเท มีความยินดีทำตรงนี้ มันเป็นอะไรที่มาเติมเต็มให้กันในส่วนที่ที่เราทุกคนไม่ไม่ได้สามารถจะทำอะไรได้ในคนเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าทางน้องสุก็ทุ่มเทกับงานที่ตนเองถนัด แล้วก็พี่จุกก็มาเสริมกำลังอีกแล้วก็น้องก้อยทั้งพี่จอมทั้งทั้งพี่แอนพี่พี่ล่า พี่ออนทุกๆท่านเลยแล้วก็ทางพี่น้องทางเยอรมันด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันมันเหมือนเป็นอะไรที่ ที่เหนี่ยวนำกันเนาะให้ผลให้ให้เราได้ทำสิ่งที่ว่า เอ่อ คือเคารพครูบาอาจารย์ท่านเดียวกันแล้วเนี่ยทำให้มันมีการ เจริญในจิตวิญญาณของเรา มันเป็นพลังมันมันเบาสบายสำหรับตัวน้องเองนะคะ แล้วมันมีแต่ว่าคอยจะให้ทำอะไรจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโดยโดยที่ว่า มันมันเหมือนเป็นอัตโนมัติก็ว่าได้เนาะที่ว่า
รอรับคำรอรับคำ
รอรับรอรับ รอรับ
คำสั่ง
รอรับงาน
รอรับงานอะไร
เรารับคำ
รอ
เงี้ยค่ะ
สั่ง
การบ้าน
รอรับคำสั่ง
ไม่ใช่ค่ะรอการบ้านค่ะรอการบ้าน
รอกันบ้าง
คือ คือว่าเอ๊ะน้องสูหรือว่าพี่จุกจะมีอะไรให้ทำเราพร้อมที่จะอะไรเงี้ยค่ะ
น่ารักอ่ะ
คือก็เป็นกำลังใจให้น้องสุนะคะ คือสู้ๆนะเอ่อกายมันก็เป็นธรรมดาเนาะทุกคนก็จะมีวิบากใช่ไหมคะแต่ว่าใจเราไร้ทุกข์ใจเราเป็นกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวน้องสุก็หายวันหายวินาทีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทั้งพี่จุกด้วย
หายสาบสูญ
อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราลูกพ่อเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะกันมาขนาดนี้ก็ลูกพ่อแม่เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ จากก็มีเท่านี้เนาะ
พ่อจะทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
คือมันมันเหนือกว่าความประทับใจเนาะที่ที่ที่เราได้ร่วมกันอะไรเงี้ย
ไม่เถียงไม่ถาม
แล้วก็ขอบคุณสื่อที่
ทำตามอย่าง
ที่ทำให้เราได้ คบคุ้นกัน
อืม ได้คุยกันใช่
แม้ไกลจะไม่ได้ใกล้ชิดกันเนาะใช่ไหมคะมันยิ่งเหนียวแน่นความรู้สึกของหนูนะมันเหนียวแน่นมากเลยจนกระทั่งที่พวกเรานัด
อืม อืม
นัดกันคือที่ได้มาเจอกันเนี่ยเราก็รอคอยนะเพราะว่ามันติดโควิดไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่พอโควิดเปิดเราก็ได้มาใช่ไหมคะ
อืม
ก็ระลึกถึงพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะก็มีประมาณนี้เผื่อว่า
ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว
เออพี่พลอยอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้น้องมุกค่ะ
ก๊อปปี้น้องมุก
พี่พลอยเข้ามา
ก๊อปปี้ได้ไหมคะคุณจุก
มาเข้ามานิดนึงก็ยังดีเข้ามา
ก๊อปปี้ก๊อปปี้เลยเหรออารมณ์ประมาณเดียวกันใช่ไหม
ใช่ขึ้น
ไม่ พี่ออยไม่ต้องก๊อปปี้ก็ได้คือเห็นจาก
นะพี่ออน
จากงานเห็นจากแข็งจากพลังฉันทะที่ส่งมาให้ทั้งคลิปทั้งอะไรเนี่ยเยอะมาก
สาธุจบ จบแล้วค่ะ
ค่ะ
จบแล้วคือทางเยอรมันนี่เรามีฉันทะเราเรารอรับการบ้านนะคะคือว่าตอนนี้พวกเราพวกเราบอกว่า
โอเค
ยินดีมากคือแบบว่าเราทำอะไรเราทำด้วยกันค่ะเดินหน้าเดินด้วยกันถอยหลังเราจะไม่ถอย
อืม อืม ใช่มีพลัง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราท้อแท้เนี่ยค่ะเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอุปสรรคที่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยพวกเราจะไม่เจ็บปวดนะคะคือพวกเราก็
อืม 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 อืม
ก็ก็รู้สึกให้กำลังใจแต่พวกเราก็ช่วยแบบลึกๆว่าส่งกำลังใจไปช่วยคุณจุกช่วยน้องสุนะคะว่าขอให้ผ่านเออผ่านอุปสรรคตรงเนี้ย
ทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดล่ะ ทำไมทำไมรู้สึกเจ็บปวดเดี๋ยวขอถามก่อนทำไมพี่พอรู้สึก ที่พูดคำว่าเจ็บปวด
คือคือเราเราเห็นพี่น้องเห็นคุณคุณจุกเขียนเข้ามาเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบน่าสงสารสงสารพี่น้องเราอ่ะสงสารคุณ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 จุกใช่ไหมคะที่เขียนข้อความมาตั้งแต่ครั้งนู้นนะคะว่าอะไรยังไงเราก็ฟังเราก็โอเคเราส่งกำลังใจให้นะเราเราเต็มที่อยู่แล้วเราช่วยอยู่แล้วแต่ว่าเราเราไม่สามารถที่จะพูดเป็นคำพูดออกมาได้แต่ว่าในใจของเราอ่ะเรา เราภาวนาใจเราเราช่วยเต็มที่อย่างนี้ค่ะมันก็เหมือนกับว่าเราให้กำลังใจพี่น้องเรานะ
แต่ว่า มันก็ออกมาเป็นผลงานไงพลังใจที่ส่งมาให้ไม่ได้เป็นคำพูดแต่ออกมาเป็นผลงานที่
อะไร นั่นแหละค่ะ แล้วผลงานพวกเราจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ
ที่มีค่ามาก ใช่มีค่ากับครูบาอาจารย์
พวกเราบอกสู้ๆหน่อย
แล้วแล้วเดี๋ยว แต่ผลงานพวกเราเนี่ยจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ พวกเราจะจะจะเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดไปด้วยกันแล้วก็เราจะแก้ไขไปด้วยกัน
ใช่ เราไม่ว่ากัน
แล้วก็มีอะไรเราก็จะคุยกันค่ะ
ใช่
พวกเราพวกเราสัญญาไหมคะว่าพวกเราจะ
เราไม่สัญญา
เราไม่สัญญาใช่ไหมแต่พวกเรายินดีนะคะที่
ตกลงเป็น
ที่ที่จะช่วยร่วมงานกันไปอย่างนี้
อย่าลืมนะ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มพร้อมพังมีแล้วนะ
กลุ่มพร้อมพังเราเรา
อ๋อ
พร้อมพัง
เป็นกลุ่มเราก็ปี้ครูดินกันกลุ่มพร้อมพัง
ต้องจำไว้นะกลุ่มพร้อมพังมีแล้วนะ
ได้ยินไหมคะ
ว่าอะไรคะ
ลูกศิษย์กลุ่มพร้อมพัง
อ้าวเหรอ
คือพวกเรานี่เป็นของของคุณลูกพร้อมพังไงคะพวกเราก็พร้อมที่จะพังได้
อ้าวเหรอ เหรอนี่
แต่ว่า
อืม
แต่ว่างานเนี่ยเราจะจะทำให้มันดีที่สุดนะเราจะไม่
อืม
วางเลย
เรา
ค่ะ
ทำแล้ววาง
เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่างานเราจะต้องออกมาดีแต่ว่าพวกเราจะทำเต็มที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา
อืม
ค่ะ ก็
ค่ะ
สำหรับพวกพวกพวกเราเยอรมันนะคะแล้วก็พี่น้องน้องน้องฝรั่งเศสน้องน้อยเนี่ยก็คือ
ไปอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ไปอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ
พวกเราเต็มที่นะคะเต็มที่ค่ะเอาพี่น้อง
สู้สู้
ว่ายังไงว่ายังไง
พลังภาวนา
สู้สู้
สู้
สู้
สู้สู้
รวมพลังภาวนา
ให้ ให้ให้กำลังใจนะ
ขอบคุณค่ะ
พลัง
คะ
สู้สู้เออ
ภาวนา
พี่จอมคุณแอนพี่ออนพี่ล่า
ขอบคุณค่ะ เช่นกัน
ยังไงนะคะพวกเราก็ก็จะจะช่วยกันเดินหน้าต่อไปเราจะไม่ถอยหลังเราถอยหลังไม่ได้แล้วนะคะเวลาเรามีน้อยเราเดินหน้าไปด้วยกันค่ะมีอะไรเราก็ปรึกษาหารือกันนะคะ
โอเคค่ะ
สาธุค่ะ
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 ไปแล้วล่ะค่ะ
มาไม่รู้ไอ้ที่ delete ออกกันดีกว่าไอ้ที่ส่งมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะแต่นี่ก็คือลักษณะของงานมันก็สนุกสนานดีไม่ได้คิดเรื่องอื่นหรอก อ่าเรื่องเขาจะว่าอะไรนี่มันไม่ได้คิดเพราะว่ามันมั่นใจในหมู่กลุ่มอยู่แล้วคือเข้ามาเนี่ยก็รู้ว่าหมู่กลุ่ม มิตรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ถึงแม้ว่างานจะไม่สำเร็จอะ แต่ใจอะสุดได้แล้วค่ะ ก็คือได้ได้ได้งานกับพี่น้องได้พี่น้องมาอยู่กันทุกวันเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
อยาก
สาธุ
สาธุสาธุ
เห็น สายตาคมเปี่ยมความเมตตาสงบเย็นดุจดังเมฆขาวพญา แรงพาฝูงฟ้าลมหนาว ยังมั่นใจ
นะยาเม็ดที่ห้าการพอกทาหยอดประคบอบอาบและเช็ดตัวเย่
ยาวจังเลยสุดท้ายล่ะ
ได้เห็น แรงเขามองกันเพียงด้าน
ทำไมอะเม็ดของพวกเรามันยาวขนาดเนี้ย
คลุกกับซากศพเหม็นเน่าเกินกว่าใครจะอยากมาค
มันโอเคอยู่นะ ไม่หรอก
บพญา แรงไม่เคยถือโทษโกรธ
Hey, what are you doing?
พาฝูงบินต่อไปด้วยใจสันโดษ พญาแรง ไม่ แย่งเศษเนื้อใคร พญาแรง พาฝูงบินสู่ฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดู อ่านแล้วจ้ะ
ไกล
เดี๋ยวเขาส่งให้
ก้อยก้อยก็ยังไม่รู้แล้วก็จะไปเอามาต่อมาตรงไหน
ใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าอัดแล้วมันก็อยู่ในนี้แหละแล้วเดี๋ยว
แต่กระทำอย่างสูง สุดใจ